สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาตัดหญ้านะครับหญ้าอินทผลัมนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำความสะอาดสวนมาประมาณสองเดือนนะครับเพราะว่า ฝนตกชุกมากนะครับตกตลอดนะครับ เราก็เลยดูแลไม่ได้นะครับก็เลย รกอย่างนี้นะครับรกอย่างที่เห็นนี้นะครับแล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับฝนทิ้งช่วงมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็ น่าจะไม่มาอีกแล้ว <laughs> นะครับเราก็จะก็จะเตรียมนะครับเตรียมสถานที่ไว้เตรียมพื้นที่ไว้นะครับเพราะว่า อายุเขาได้ถ้าถึงปีใหม่นี้นะครับอายุเขาจะได้ประมาณสองปีครึ่งนะครับก็ กะว่าจะให้ออก ตอนสองปีครึ่งนะครับว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับเราก็จะตัดหญ้าแล้วก็บำรุงต้นนะครับว่าสองปีครึ่งเขาจะออกหรือเปล่านะครับลองมาดูกัน หลังจากที่เราตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับ ก็ รู้สึกสบายตานะครับผม ลงกันเยอะนะครับ นี่นะครับ หลังจากไม่ได้ทำความสะอาดมานานนะครับผม สองถึงสาม เดือนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาให้ดูประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ